องค์เทพบดีเปล่งรัศมีเหนือลายเมฆา สมกับคำว่าเพื่อปวงประชาเทพผู้เที่ยงธรรม ร่วมสามัคคีสร้างไตรภาคีมีอุดมการณ์หนุนนำ เพื่อความเป็นธรรม ปกป้องคุ้มครองชาวแรงงานไทย ปณิธานให้แรงงานก้าวสู่สากล พัฒนาเกิดผล ลูกจ้างทุกคนนั้นต้องปลอดภัย